หวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางด้านของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันรำลึกมุทิตาครูบาศรีวิชัยนะคะ ในโอกาสครบรอบ 86 ปี วันปฐมลงจอบแรกในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพค่ะ บริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นายสรัญยูมีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำประชาชนชาวเชียงใหม่ค่ะ ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 299 รูป และพิธีรำลึกมุทิตาครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 86 ปี วันลงจอบแรกนะคะ ในการสร้างทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ พร้อมกับประกอบพิธีทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่ครูบาเจ้าศรีวิชัย และเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้น รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพเมื่อ 86 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะการสร้างถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพนะคะครูบาศรีวิชัยก็ได้ถือฤกษ์ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2477 ลงจอบแรกในการทำถนนขึ้นสู่ยอดดอยสุเทพ เพื่อใช้เป็นเส้นทางขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพ ซึ่งหลวงศรีประกาศและเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าหลวงเชียงใหม่ ได้กราบอาราธนาครูบาศรีวิชัยมาเป็นผู้นำในการสร้างถนนความยาว 11 กิโลเมตร 530 เมตร แล้วเสร็จจนสามารถเปิดใช้ถนนได้เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2478 ใช้เวลาเพียง 5 เดือนกับ 22 วันเท่านั้นค่ะ